สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากัน เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเมนูครูพันธุ์เมื่อนี้ค่ะ เมตำแคบหมูค่ะพี่น้องนี่ค่ะฝานมะละกอเรียบร้อยแล้วครูรีดฝานให้มาเบิ่งเด้อค่ะ เครื่องปรุงเด้อค่ะนี่ครูรีดไทยในครกดูคนนะคะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เผ็ดตายไม่เอาเรื่องวันนี้ อยาก บ่ได้กินโดนแล้วค่ะส้มตำอ่ะ วันนี้จัดเลยค่ะ ตำส้มตำตำแคบหมูค่ะพี่น้องจัดเลย ครกใหญ่ๆตำเพื่อ FC นำเด้อค่ะมาเด้อค่ะ FC มากินนำกันเด้อ หวายน้ำลายแตก น้ำลายแตกเลยค่ะนี่ค่ะโอ้ ขออภัยค่ะ หล่นลงไปแล้ว บ่บีบค่ะสูตรคุ้มพันนี่บ่มีการบีบมะนาว น้ำปลาร้า อันนี้ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ผงนัวเรียบร้อยค่ะพี่นะ เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง นำเลยได้ค่ะ เอามะละกอใส่ ปาดมะละกอทำไมเยอะจังวันนี้ มะละกอเยอะหรือเปล่า โคกกะน้อยประทันได้ไปซื้อโคกจากเทีย โคลีได้ โคลีต้องไปซื้อโคกให้โคมพันก่อน ตำได้อยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่า ต้องเอาคอยเอาหลง คอยยั่ว นี่ค่ะ เอาใส่เบิดเลย เพราะว่าอยากหลาย เบิดบ่เบิด ค่อยว่ากันอีกเทีนึงโอ้โอ้ นี่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวคุณพันใส่ปลาร้าอีกเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าอัน บะกอเพิ่มลงไปอีกต้องใส่ปลาร้าอีกหนึ่งทัพพี ตามสูตรค่ะ ใส่ปลาร้าหนึ่งทัพพี แล้วก็น้ำตาล ปึ๊บ น้ำตาลหนึ่งซองค่ะพี่น้อง น้ำตาลกินกาแฟนั่นแหละค่ะ ใส่แป๊บใส่นิดนึง โอ้ เบิ้งค่ะพี่น้อง ตาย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  นี่ค่ะ ส้มตำแคบหมูเด้อค่ะพี่น้อง กินน้ำกันเด้อค่ะยั่วยั่วยั่วเนี่ย พี่น้องกันว่า ได้คมพันแคบหมูคือบ่ใส่ เอาใส่ค่ะแคบหมู ส้มตำแคบหมู เอา เขายังแตกอยู่นะเนี่ย แตกพอแปรพอแปรอยู่ คุมพันบ่ตำได้ค่ะ เดี๋ยวมันที่แตก ต้องเอามาใส่นี่เลยนี่ค่ะ คนใส่นี่เลย อ๋อ นี่ค่ะส้มตำแคบหมูคมพัน มาเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ ยั่วแหงบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวมา ต่ออยู่ในพี่เด้อค่ะพี่น้อง โอ้โหโอ้โหโอ้โห เผ็ดตายไม่เอาเรื่องค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ โอ้ส้มตำแคบหมูนะคะพี่น้อง ส้มตำแคบหมูโคมพันนะ โคริสขา ใส่หน่อยค่ะ เดี๋ยวก็จะกินกลับด้วยนะคะเนี่ย กินกลับเอา ให้แซ่บๆคุมพันไม่ คือ กินกับกระแซบด้วยค่ะพี่น้อง เอาใส่นิดหน่อย แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของการกินกับ พอดีแซ่บแซ่บนะคะ พี่น้องเบิ้งโอ้โหโอ้โหโอ้โห อันนี้ใส่เลยค่ะ ส้มตำแคบหมูสูตรเด็ดเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ พี่น้องมากินส้มตำแคบหมูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ